สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครนีฮาชิโนเอล
出勤します。
ก็โนเอลร่างนี้เนาะก็จะเป็นร่างที่ใส่ชุดนักเรียนเนาะ โดยร่างนี้เขาจะเป็นไร้สังกัดเนาะ แล้วก็สังหารถึงสองผู้สังหารด้วยกันก็คือยมทูตแล้วก็ไร้สังกัด โดยเรื่องของลิงก์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเพิ่ม damage skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ มันมันก็ไม่ได้สูงสุดเนาะ เพราะว่าสูงสุดมันอยู่ที่ ยี่สิบห้า ตอนนี้เนาะ ในเรื่องของคัมภีร์เนี่ยก็ช่องแรกใส่เป็น เอช พี ช่องที่สองเป็น Critical ช่องที่สามเป็น เอ ที เค ช่องที่สี่เนี่ยจะเป็นเลือดหรือพลังป้องกันก็ได้เนาะ แล้วแต่ชอบ ส่วนช่องสุดท้ายก็แนะนำว่ารีเป็น เอช พี เนาะ หรือไม่ก็ Critical อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูการโจมตีกัน ก็การโจมตีของโนเอลไม่ว่าจะเป็น skill หรือท่าทางการโจมตีปกติต่างๆ อะไรไม่มีสถานะผิดปกติใดๆเนาะ ในเรื่องของ ability เนี่ยเขาก็จะมีเพิ่ม damage การโจมตีปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage skill แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็รวมลิงก์เข้าไปด้วยแล้ว แล้วก็เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะ แล้วก็ตีทะลุเกราะสีน้ำเงินได้ด้วยเนาะ ก็คือเขาจะลงพวกดันคัมภีร์รายสัปดาห์หรือ แล้วก็เพิ่มขอบเขตของ skill ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพิ่ม hit skill หนึ่งฮิต แล้วก็เพิ่มจำนวนโหลดฉุกเฉินอีกหนึ่งครั้งเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของที่จะใส่ให้เขากัน อ่ะ โดยของที่จะใส่ให้เขาเนาะ ก็จะมีลูกบอลกะโหลกก็ใส่ได้นะ ถ้าเกิดเราต้องเราเจอมอนมุดดินอะไรเงี้ย เราอาจจะรำคาญเราก็ใส่บอลกะโหลกไปก็ได้ ใส่เพิ่มท่าไม้ตายก็ได้นะ เพราะว่าท่าไม้ตายเขาเนี่ยก็ไม่ได้แรงเวอร์วังอะไรขนาดนั้น เผื่อแบบกลัวโดนบอสสวนก็ใส่ไปจะได้แบบทีเดียวบอสตายไปเลย อ่ะ ใส่เป็นลูกบอลกะโหลก หรือจะเป็น ถ้าเกิดเป็นไร้สังกัดเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ที่ยานวดยาแก้ปวด เออ แต่ถ้าใครมีนะ ของไร้สังกัดคือลูกบอลมาลิเนาะ ลูกบอลกลมๆ สีเขียว มีก็ใส่ได้เนาะ อันนั้นเราไม่มี ของใส่ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของหมวก ถ้าเราเฉยๆกับท่าไม้ตายไม่ต้องแรงมากก็ได้ เราก็ใส่เป็นหมวกไปแทนก็ได้ อ่ะ โดยโนเอลเราก็ใส่เป็นยาแก้ปวดเนาะ หมวกแล้วก็ลูกบอลกระโหลกแล้วกัน ในส่วนของลิงก์เนี่ยก็แน่นอนเนาะ เขาไปใส่ skill เราก็จะใส่ไม่ลด cooldown ก็เลือดเต็มหรือว่าเพิ่ม damage skill เนาะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะชอบเรื่องของลด cooldown มากกว่า เพราะว่าเราอยากรี skill กลับมาเร็วๆเนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขอใส่ลิงก์สักครู่ โดยลิงก์ที่เราจะใส่เนี่ยเราจะใส่เป็นลด cooldown สิบสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ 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 หมดเลยเนาะ แล้วเราก็มีทำคัมภีร์ไว้นิดหน่อยเนาะสำหรับโนเอล ก็คือช่องสามช่องแรกที่เราใส่เมื่อกี้ เอส พี Critical แล้วก็ เอ ที เค เนี่ยเราอัพเป็นเวลห้า ส่วนน้ำหอมเนี่ยเราอัพเป็นสิบ สิบ สิบเนาะ เดี๋ยวเราไปลงน้ำหอมใหญ่กันดูเนาะว่าตัวเขาเป็นยังไงบ้าง อ่า เดี๋ยวเราขอใส่ตัวเพิ่ม drop ก่อน อ่า แล้วเราก็จะไม่เอาเพื่อนไปเนาะ แต่เดี๋ยวก่อน มอนเป็นอารันคาเนาะ เขาจะไม่ใช่ผู้สังหาร แล้วก็มีตัวละครมุดดิน เอ้ย มอนมุดดิน ไม่ใช่ตัวละคร เราขอ เปลี่ยนของนิดนึง อ่ะ เราก็ไปใส่ลูกบอลตีมุดดินมาเนาะ เพราะว่า มันน่ารำคาญ เราจะใส่ไปแล้วกันเนาะ เราก็ใส่เป็นใส่ไปแทนไอ้ยาแก้ปวดไปแล้วกัน แล้วก็เป็นหมวกกับลูกบอลกระโหลกเหมือนเดิม โอเค ไปลงกันเลย
出勤します。
อ่ะ เดี๋ยวเราขอเคลียร์มอนสักครู่ อ่ะ โอเค เราเคลียร์มอนเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีของเขากันเนาะ เริ่มจากการโจมตีปกติ การโจมตีปกติของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนยิงลูกบอลออกไปสี่ลูกเนาะ ก็ความเร็วก็ค่อนข้าง ค่อนข้างปล่อยออกไปเร็วเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill หนึ่งของเขาเนี่ยจะเป็นด้านหน้าแบบกว้างๆเนาะ แล้วก็ค่อนข้างไกล แต่ข้อเสียก็คือมันออกช้า สังเกตเนาะ เรากด skill ไปปุ๊บ กว่าเขาจะปล่อยเนี่ยผ่านไปแล้วเกือบสองวิถึงจะ skill ถึงจะ ทำ damage นะเนี่ย มันจะรอจังหวะนิดนึง ซึ่งเรามองว่า skill หนึ่งเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ skill สอง skill สองเนี่ยเน้นด้านหน้าแล้วก็กว้างเนาะ ค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็มี damage ด้านหลังเล็กน้อยเนาะ skill สามก็ทั้งจอเนาะ ไปติดอย่างเดียวคือ skill หนึ่งเขาเนี่ย skill หนึ่งเขาเนี่ยมันออกช้าด้วยแล้วก็ ไม่ได้กว้างเวอร์วังอะไรมากมาย แต่ก็ถามว่ามันใช้ได้ไหมเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่เนาะ ความไกลเนี่ย เราค่อนข้างมองว่าโอเคมันไกลแต่ว่า มันออกช้าไปหน่อยนึง คือมันไม่ได้ปล่อยแล้วออกทันที เราเลยรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนความแรงเนี่ยเราก็ คืออันนี้เราก็อัพคัมภีร์มาอยู่เนาะ แต่ว่าความแรงก็ไม่ได้แรงสักเท่าไหร่เนาะ อาจจะเพราะว่า เขาไม่ได้เป็นผู้สังหารด้วยก็ส่วนหนึ่งเนาะ แล้วตัวเขาเองก็เริ่มเก่าแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าเล่นไม่ได้นะ เล่นได้แต่อาจใช้เวลานิดนึง คือปล่อย skill ทีเดียวเนี่ยอาจจะไม่สามารถเก็บมอนได้ทุกตัวขนาดนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาไม่มีตีทะลุกาดเนาะ เพราะฉะนั้นก็ จริงๆตีทะลุกาดเนี่ยสำหรับสาย skill เนี่ยมีหรือไม่มีเรามองว่ามันไม่ได้เป็นข้อเสียสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ายังไงเขาก็ใช้ skill เป็นหลักอยู่แล้ว มันไม่ได้ มีข้อเสียว่ามีตีทะลุกาดหรือไม่มีมันต่างกัน เนี่ยเขาก็ลง เขาก็ตีได้ปกติแหละ ไปติดอย่างเดียวนะ skill หนึ่งโนเอลเนี่ยตอน ตอนแรกก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับร่างเนี่ยตอนก่อนหน้าที่จะมีเนี่ย เพียงแต่ว่า พอได้มาปุ๊บ skill หนึ่งเป็นอย่างนี้ปุ๊บคือไม่ได้ใช้เท่าไหร่เลย และนี่ก็คือได้มาจากตู้ Burn the Witch อย่างเยอะด้วยนะ ได้จนห้าทับห้าไปแล้ว ก็ skill จริงๆ skill สอง skill สามอะไรเงี้ยโอเคนะ จริงๆ skill หนึ่งก็ไม่ได้แย่หรอก แต่ว่ามันไปติดแค่ว่ามันออกช้าเท่านั้นเอง ถ้าเรื่อง damage เรื่องความกว้างความอะไรของ skill อะเราว่าก็โอเคนะ มันไปติดว่าพอมันออกช้ามันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบมันติดติดขัดขัดไปนิดนึง แต่ความแรงเนี่ยอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าการลงน้ำหอมใหญ่มันก็ มอนมันค่อนข้างถึกเนาะแล้วยิ่งไม่ใช่ผู้สังหารด้วยเนี่ย ยิ่งยาก แล้วอย่างที่บอกเนาะ รู้สึกได้ว่ามอน มอนที่ไม่ใช่สังกัดพวกควินซี่หรือมนุษย์อะเรารู้สึกว่ามันจะค่อนข้าง ถึกกว่า มอนที่เป็นควินซี่หรือมนุษย์เนี่ยมันจะดูไม่ถึกเท่านะในความรู้สึกเราเรา เราว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกไปเองหรอกเดี๋ยวใช้ท่าไม้ตาย
あなたの気持ち。
เกลียดออก skill ละ เนี่ยมันค่อนข้างถึกอยู่เหมือนกัน เราตีไม่ค่อย ตีได้ลำบากอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูท่าไม้ตายแบบชัดๆนะ เราไม่ได้ใส่เพิ่มท่าไม้ตายมา เดี๋ยวดูว่า จะสามารถจบได้หรือเปล่า เพราะถ้าโดนสวนเราน่าจะมีโอกาสตาย
あなたの気持ち受け取りました。アブソリュートドラゴンシャッター。
โอ้แรงอยู่นะ ถ้าไม่ตายถือว่าโอเคนะ แรงความแรงได้อยู่ ไม่ได้ใส่เพิ่มท่าไม้ตายมาแต่ว่ามอน
報酬お願いします。
เอ่อ ตัวบอสเนี่ยตายเลย แรงแรง โอเค เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันเลยเนาะ อ่า โอเค เรามาเปรียบเทียบกันเลยเนาะ โดยเราจะดูจากสังหารยมทูต ก่อน โดยสังหารยมทูตสีส้มเนี่ย แน่นอนเนาะ ตัว ตัวที่ดูเป็นอันดับต้นๆที่จะเลือกใช้ก็คืออิจิโกะเจ็ดปีเนาะ ถ้ามี แล้วก็ถ้าดูในมุมเดียวกันเลยเนี่ย ก็คือโนเอลเนี่ยซ้อนทับกับอิจิโกะเจ็ดปีแบบเกือบทุกอย่างยกเว้นแค่ สังกัด เพราะฉะนั้นระยะทั้งการโจมตีไกลแล้วเป็นสาย skill เนี่ย แน่นอนอิจิโกะแรงกว่าเยอะ เพราะว่าเขามีเรื่องของ เอส พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ ท่าท่าที่สองของเขาเนาะมันเป็นติดตาม อันนั้นก็คือจุดได้เปรียบเลย โนเอลเนี่ย สู้ยากสำหรับอิจิโกะเนาะ แต่ถ้าตัวถัดตัวที่ถามว่าโอเคสู้แบบเหมือนกันก็จะมีเคียวราคุอีกตัวเนาะ เคียวราคุแล้วก็ อุโนะฮานะ อ่ะแล้วก็จะมีจิรุจิอีกตัวหนึ่งเนาะที่จะค่อนข้างเหมือนกับโนเอลเลย ถ้าเราตัดอิจิโกะเจ็ดปีออกไปก่อนเนาะ โดยรวมเนี่ย เราก็ค่อนข้างให้โนเอลถือว่าความแรงโนเอลเนี่ยเราให้ค่อนข้างแบบดีกว่าทั้งสามตัวนะ เราค่อนข้างชื่นชอบ skill โนเอลมากกว่า แต่โนเอลเนี่ยมันไปติดเรื่องท่าหนึ่งอย่างที่บอกนะว่ามันปล่อยออกมาช้า มันเลยรู้สึกติดขัดไปนิดนึง แต่ว่าตัว skill เรารู้สึกว่า skill โนเอลเนี่ยมันค่อนข้างกว้างแล้วก็ไกลกว่า สามตัวละครที่พูดไปเนาะ แต่ว่าแน่นอนเนาะถ้าเรามีจิโกะเจ็ดปีโนเอลตัวนี้ก็ คงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไร้สังกัดกันบ้าง ก็ถ้าเป็นสีส้มสังสังหารไร้สังกัดเนี่ย ตัวละครที่เหมือนกับเขาเนี่ยก็จะมีอาอุระ มีรันงิคุอายาคาชิเนาะโดยประมาณนี้ ในภาพรวมเนี่ยเราก็ยังมองว่าโนเอล skill ดูดีกว่าเนาะ ดูดูดีกว่าทั้งอาอุระแล้วก็ตัวรันงิคุแต่ว่า ก็ไปติดเรื่องท่าหนึ่งอีกนั่นแหละ คือความกว้างความอะไรของท่าหนึ่งเนี่ยมันได้มันโอเคมันดี ไปติดตรงที่ว่ามันปล่อยช้าไปนิดเดียวเท่านั้น ถ้ามันปล่อยได้เร็วกว่านี้จะ เป็นตัวที่ยังแบบโอเคเลยอัพกลับมาเล่นได้แบบสบาย ไปติดตรงนั้นนิดเดียวเลย โอเค เดี๋ยวเรากลับไปสรุปกัน อ่า ก็สำหรับโนเอลร่างนี้เนาะ ก็หลายๆคนก็คงได้มาอยู่เนาะในการกดจากตู้ Burn the Witch ล่าสุดเนาะ โดยร่างนี้เนี่ยเรา ค่อนข้างมองว่า skill gameplay เขาเนี่ยจริงๆโอเคนะ ไปติดแค่ว่าท่าหนึ่งเขาออกช้านิดนึง มันเลยอาจจะดู drop ลงมาหน่อย แต่ว่า ตัวความใช้ง่ายของ skill อะไรเงี้ยมันใช้ได้ง่ายหมดได้หมดเลย เพราะว่า skill เขาค่อนข้างกว้าง ท่าหนึ่งก็ไกลเนาะ ท่าสองก็กว้าง ท่าสามก็ทั้งจอก็ใช้ง่าย แล้วก็เรื่องของความแรงเนี่ยอาจจะแรงสู้กับตัวใหม่ๆได้ยากนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีเรื่องของพวก เอส พี เพิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้มีพวก passive ต่างๆมาช่วยเพิ่มอะไรเนาะ เขามีแค่ ability ล้วนๆ มันก็ถือว่ามัน อาจจะสู้ตัวใหม่ๆได้ยากนิดหน่อยในเรื่องของพวก ability ต่างๆเนาะ แต่ว่า ในเรื่องของความแรงเราก็ยังมองว่าโนเอลเนี่ยก็ยังโอเคนะ บางคนก็ยังใช้เขาในดันผู้กันอยู่ บางคนก็แบบมีห้าทับห้าอะไรเงี้ย ใช้ก็แรงนะสำหรับโนเอล รวมถึงแบบก่อนหน้านี้ก็มีคนแบบถ้าเกิดห้าทับห้าอะไรเงี้ยก็อัพไปตีกิลได้อยู่ ค่อนข้างแรงเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวใหม่ๆมันก็คัมภีร์น้อยกว่าแต่ก็แรงกว่าอะไรเงี้ยมันก็มีอย่างอิจิโกะเจ็ดปีอย่างเงี้ย ทำให้โนเอลตัวนี้ก็จะ drop ไปบ้างแต่ว่าถามว่าถ้าอัพไปเล่นได้ไหมก็ได้นะแล้วแต่ชอบเลย อย่างเราเนี่ยเรารู้สึกว่าจริงๆถ้าจะเล่นน้ำหอมใหญ่เนี่ยเราอาจจะต้องอัพคัมภีร์หรืออัพน้ำหอมให้เยอะกว่านี้เพราะว่า มอนมันค่อนข้างถึกแล้วเขาไม่ใช่ผู้สังหารด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดเขาเป็นผู้สังหารด้วยเนี่ยก็อาจจะโอเคกว่านี้เนาะด้วยคัมภีร์ที่เราอัพไปตอนเนี้ยมัน เป็น เอส พี Critical แล้วก็ เอ ที เค ห้า ห้าหมดเลยเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบกลางๆไม่ได้แรงมากแต่ถ้าเราอัพจนสุดมันก็โอเคแหละ แต่ว่าตัวใหม่ๆมันก็แรงกว่าเยอะแหละ แต่โดยภาพรวมเราว่ามันยังเอามาใช้ได้อยู่นะสำหรับโนเอลยังใช้ได้อยู่ถือว่าเป็นตัวละครที่ถึงจะเก่าไปหน่อยแต่ว่าก็ยังกลับมาใช้ได้อยู่เหมือนกัน โอเคก็สำหรับโนเอลร่างนี้เนาะก็ประมาณนี้เลยเนาะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย